สวัสดีครับ อยู่กับ Japan The Play Like tv นะวันนี้จะมา อีกนะครับ เพิ่งโหลดเอง มาเก็บเงินกันครับ นี่ ครับนี่คือ เกมนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูของร้านค้านะ เกมพี่เล่นยังไม่ได้เลยล็อกอันเราจะมาวางนี้กัน สามารถใช้เพชรได้นะครับ แต่พี่จะไม่ใช้เนาะ แล้วก็ของเล่นเยอะแยะ ร้านค้าเยอะแยะเลย มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเครื่องนวดเครื่องเยอะแยะเลยนะครับ นี่ ต่างเลย ก็สนุกมากนะเดี๋ยวพี่อาพี่จะใช้ speed เล่นให้ดูนะ ปุ๊บปุ๊บนี่เก็บ มันจะมีการสร้าง เว็บเพื่อนกันนะครับ นี่พี่เยี่ยมชม นะเพื่อนเขาสร้างซ้ำๆซากๆนะ เราจะไปดูชั้นสองของพี่ เหมือนกันเห็นไหม ก็เล็กเพื่อนเขาต้องจะขยายร้านนะ ก็สวยมากเลย อ่ะกลับมาที่ร้านนะครับ อ่าวันนี้พี่เกม นี้นะใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็กด subscribe ตรงนี้นะเห็นไหมขึ้นหน้าจอด้านหลังนะ ลืมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย